รมน.ได้มอบเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานนะคะให้กับเกษตรกรในพื้นที่รวมถึงราษฎรในพื้นที่ของตำบลคันโซ้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่ฟาร์มของตำบลคันโซ้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกพันเอกสราวุธเกิดหลำหัวหน้าฝ่ายประสานงานความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพลังงานและอาหารศูนย์ประสานความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภาค 3 เป็นประธานในพิธีมอบเมล็ดพันธุ์ผักที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตขออภัยค่ะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักให้เกษตรกรและราษฎรได้มีพืชที่มีสายพันธุ์ดีผลผลิตมีคุณภาพทนทานต่อโรคและแมลงนำไปเพาะปลูกไว้กินเองลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนซึ่งก็จะเป็นปัจจัยช่วยให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและก็ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นตลอดจนสามารถเก็บสะสมเมล็ดพันธุ์สำรองสะสมไว้ปลูกในรุ่นต่อไปอันจะเป็นผลหรือเป็นกลไกหลักที่ทำให้รอดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆเช่นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ
ทางด้านของพันเอกสราวุธเกิดหลำนะครับบอกว่าศูนย์ประสานความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภาค 3 ครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับเกษตรกร ราษฎรแล้วก็นักเรียนในพื้นที่ห่างไกล เมื่อได้ทราบว่าฟาร์มธรรมชาติ ที่อำเภอวัดโบสถ์นะครับมีกิจกรรม 200 มื้อปั่นปลูกเปลี่ยนนะครับเพื่ออาหารกลางวันของนักเรียนโรงเรียนห้วยปลาไหลที่ตำบลคันโช้งอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกซึ่งเป็นแนวทางที่ดีครับในการสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับนักเรียนแล้วก็คนในชุมชนทางกอรมน.ภาค 3 ครับก็ได้มอบเมล็ดพันธุ์ผักที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้ผู้นำชุมชนประชาชนแล้วก็โรงเรียนนะครับได้นำไปปลูกเพื่อปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตพร้อมกับรับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป มีผู้สื่อข่าวของเรานะฮะไปสัมภาษณ์น้องๆนักเรียนนะฮะที่โรงเรียนห้วยปลาไหลก็คือเด็กหญิงปวีนาพรหมปุ้ยนะครับบอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่ดีแล้วก็เกิดประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างมากส่วนตัวน้องเองเนี่ยก็รู้สึกปลื้มปิติแล้วก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงของน้องกันครับ
ค่ะ
สำหรับผักที่ได้ไปเนี่ยโรงเรียนเราก็จะนำไปปลูกค่ะจะได้แล้วก็ผักที่เราปลูกเองเนี่ยจะเป็นผักที่ปลอดสารพิษค่ะนำไปทำอาหารให้กับโรงเรียนน้องๆก็จะได้รับประทานอาหารที่ปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีค่ะแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะจากน้องๆที่เขาก็ปลูกเองด้วยแล้วเขาก็บอกว่านอกจากตัวเขาเองเนี่ยจะได้รับประทานแล้วก็ยังแบ่งให้กับน้องๆในโรงเรียนด้วยนะคะและที่สำคัญคือปลอดสารพิษค่ะดูจากที่ทีมงานของเราซูมเข้าไปมีแมลงมีทุกอย่างครบเลยแต่ว่าก็แน่นอนว่าไม่ต้องแปลกใจเพราะเนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่เขาเติมเต็มมาจากธรรมชาติ
อืม ครับ การันตีว่าปลอดภัยแน่นอนนะฮะเพราะว่าถ้าแมลงยังอยู่ได้เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็ปลูกเองทานเองมั่นใจได้นะฮะแล้วก็จะทำให้น้องๆนักเรียนเองเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการปลูกผักเบื้องต้นไปด้วยอาจจะนำกลับไปประยุกต์ใช้เอาไปปลูกเป็นผักสวนครัวที่บ้านได้เหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ก็สำคัญนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องมีการเติมเต็มธาตุอาหารบางชนิดให้กับพืชผักสวนครัวที่น้องๆปลูกด้วยหรือแม้แต่กระทั่งการกำจัดแมลงด้วยวิธีทางธรรมชาติทำอย่างไรบ้างน้องๆก็จะได้เรียนรู้จากการปลูกผักรับประทานเองนี่แหละค่ะ
ครับ